สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการสอนใช้โปรแกรม Paint นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Paint เพื่อวาดภาพนี่เลยครับโดราเอมอน วันนี้เราก็จะมาสอนใช้ประยุกต์เครื่องมือทั้งหมดเพื่อใช้วาดโดราเอมอนนะครับเริ่มจากเราวาดหัวของโดราเอมอนกันเลย โดราเอมอนเป็นแมวที่มีหัวใหญ่มากนะครับ ใช้เส้นที่ไม่หนามากนะครับ แล้วได้หัวโดราเอมอนเสร็จแล้ว แล้วก็วาด หัวด้านในของโดราเอมอนอีกนะครับ ด้านในของโดราเอมอนจะเป็นแบบนี้นะครับ วาดหัวด้านในของโดราเอมอน หน้าอันนี้คือหน้าของโดราเอมอน ครับ ไปนะครับเมื่อเราได้หน้าของโดราเอมอนแล้ว เราก็จะวาดตาของโดราเอมอนนี้นะครับ ตาของโดราเอมอนนี่นะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ โดราเอมอน โดราเอมอนมีตากี่ข้างครับ ถูกต้องครับสองข้างครับ ข้างเราจะวาดตาโดราเอมอนอีกข้างหนึ่ง ตามฝีมือของน้องๆนะครับพี่เชื่อว่าน้องๆมีฝีมืออย่างแน่นอนครับ พี่วาดผิดครับพี่ขอกลับนะ คือมันต้องวาดตามโดราเอมอนเนี่ยมันต้องวาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ข้างหลังไม่ให้มีนะครับนี่นะครับ พื้นที่ข้างหลังจะได้เกียรติครบหมดนะครับ นี่นะครับ ลองดูตาของโดราเอมอนให้เท่าๆกันนะครับ เท่ากันแล้ว ก็พอครับ ก็ได้ตาของโดราเอมอนของข้างแล้วนะครับ ลองวาดตาในของโดราเอมอนกันนะครับ ตาของโดราเอมอนต้องใช้ เล็กนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ไปครับเมื่อโดราเอมอนมีตาในแล้วโดราเอมอนก็จะมีจมูกนะครับ จมูกของโดราเอมอน จมูกของโดราเอมอน ดูนะครับ วาดดูนะครับ พี่อาจจะวาดสวยไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เราได้จมูกของโดราเอมอนแล้วต่อไปเราจะวาดปากของโดราเอมอนกันนะครับ ปากของโดราเอมอนก็จะเป็น นี่นะครับเราจะใช้เส้นโค้งนี้เพื่อวาดปากโดราเอมอนนะครับ วาดปากโดราเอมอนแล้วเราก็โยงเส้นไปก่อนเลย แล้วก็ยืดออกมา นี่นะครับ ไม่ได้ครับ ไม่โค้งครับ หรือเราจะ ใช้เป็นครึ่งวงกลมมาได้แล้วแต่เลยครับ ที่ใช้วิธีนี้เลยครับ เราจะใช้นี้นะครับเส้นหนึ่ง โยงขึ้นไปทีหนึ่งนะครับ ใช้ปากแบบมุมนะครับ ไปนะครับ ได้เส้นโดเรมอนมาหนึ่งเส้นนะครับ ปากเลยแล้วก็ทำแบบนี้ครับ ลากลงมาครับ โค้งหน่อยนะครับ ให้ได้เส้นแล้วก็ลากจบ เส้นหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ลากให้มันโค้งหน่อยครับ ปากโดเรมอนแล้ว โดเรมอนข้างในปากของโดเรมอนมีอะไรครับ ถูกต้องครับข้างในปากของโดเรมอนจะมีลิ้นครับ ลิ้นของโดเรมอนที่จะใช้วงกลมนะครับสองวง การทำนะครับ ไม่ได้ครับ มันจะไม่โค้งนะครับ ให้ใช้ เส้นวาดเลยแล้วกันนะครับ สอวาดไปเลย ไม่เป็นไรครับเรากลับได้ครับกลับไปด้านนี้ได้ครับ ได้ลิ้นของโดเรมอนมาแล้ว โดเรมอนเขาจะมีมุมปากนิดนึงนะครับทางด้านนี้ นี่ครับจะเป็นมุมปากโดเรมอน แล้วก็โดเรมอนจะมีหนวดใช่ไหมครับ โดเรมอนมีกี่เส้นครับ ถูกต้องครับ6เส้นครับ จะเป็นโดเรมอน ซึ่งโดเรมอนจะมีหนวดทั้งหมด6เส้นนะครับ เรามาเทสีก่อนเนี่ยครับ ที่เราจะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ เทสีเข้าไปที่ ด้านนอกของ หัวนะครับแล้วก็ด้านใน โดเรมอนจะเป็นสีขาวครับถูกแล้วนะครับ จะเป็นสีแดงครับในลิ้นด้านในของ โดเรมอน ก็ ปากด้านในของโดเรมอนจะเป็นสี แดงเข้มนะครับ แล้วก็มาลากเส้นหนวดของโดเรมอนอีกทีนะครับด้วยสีดำแล้วก็เส้น ยาวแบบนี้ แล้วก็ได้หนวดแล้วครับ เราลืมไปครับว่าเราต้องทำจมูกของโดเรมอนด้วย ซึ่งโดเรมอนนี่จมูกด้านในเขาจะมี วงเล็กนิดนึงนะครับ ซึ่งวงเล็กของจมูกของโดเรมอนด้านในนี้ ให้ทาสีด้วยสีแดง ได้ วงจมูกของโดเรมอนแล้ว ก็ต้องมีเส้นแบ่งปากกับจมูกของโดเรมอนด้วยใช้สีดำนะครับ เราต้องเพิ่ม ความเข้มของเส้นไปอีกนะครับ ก็ได้ หน้าของโดเรมอนแล้ว ได้หน้าของโดเรมอนแล้วเราก็จะใช้ เป็นเส้น ครับ โค้ง เพื่อรับกับหน้าของโดเรมอน ตีเส้นไปคัดคอนี้นะครับ สีแดงครับ โดเรมอน หรือเราอาจจะใช้เป็น เส้นแบบนี้นะวาดไปเองเลยก็ได้ครับ วาดพี่วาดเอง วาดไม่สวยมากนะครับ มาทาสีแดงไปเลยครับ ได้คอของโดเรมอนมาแล้ว ก็จะเป็น ส่วนของ มือนะครับมือโดเรมอน ก็จะมีมือนะครับแล้วก็ มี มือโดเรมอนก็จะเป็น กลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะต้องทำให้มันสนิทนะครับไม่สนิทเดี๋ยวเวลาเทสีมัน จะ เป็นรอย สี ยื่นออกมานะครับ แล้วมีมือแล้วมีขาครับ เป็นขาโดเรมอนนะครับ นี่ครับจะเป็นขาโดเรมอน เริ่มจะไม่สวยนะครับ ที่ว่าตอนนี้ โดเรมอนจะมีกระเป๋าหน้าท้องอยู่ด้วยครับ ว่าโดเรมอนจะมีกระดิ่งนะครับกระดิ่งของโดเรมอน โดเรมอนจะเป็นสีเหลืองนะครับ ทาสีเหลืองกระดิ่งของโดเรมอน จากนั้นก็จะเป็นเราก็วาดขากับ หัวของโดเรมอนต่อเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนสีก่อนต้องเปลี่ยนดูเทคให้แน่ใจว่าเป็น สีเดิมทุกครั้งนะครับ ความมั่นใจ เรา ไม่ผิดนะครับ ต่อไปเป็นแขนของโดเรมอนอีกข้างนึงนะครับ เป็นมือครับ แล้วก็มาทาสีกันนะครับ สีโดเรมอน เป็นสีฟ้า สีฟ้าครับ มีกระเป๋าหน้าท้องนะครับแล้วก็มีแขน แล้วมีกระดิ่ง ต้องมีกระดิ่งสีดำๆสักนิดนึงนะครับ ให้ได้ ครบๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับโดเรมอนอาจจะไม่เหมือนนะครับแต่ก็ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องๆอยากจะเซฟ หรือบันทึกงานเก็บไว้ครับนี่ครับอยู่ด้านนี้นะครับเรากดบันทึกไป แล้วก็ไปที่ Desktop นะครับ หรือ Desktop ด้านบนก็ได้ครับคำนี้นะครับ Desktop นี่นะครับ เอาละ ชื่อว่าโดเรมอนนะครับ กดเซฟนะครับ แล้วกลับไปที่ดูที่หน้าจอของเรานะครับ นี่ครับโดเรมอนของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดกลับขึ้นมาได้ รูปที่เราเขียนขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับ โดเรมอนของเราครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ